Welcome to Narita เราก็มาโซนเดิมอีกแล้ว โซนของป้ายเหลือง ตอนนี้ลดราคาแล้วปลาดิบ อืมนี่หอยอะไรหน้าตาแปลกๆ เอ้ยปลาหมึกมั้ง โอเคไปดูตรงกับข้าวกัน โหก็ถูกอะ มีส่วนลดสามร้อยสามสิบหรือว่าลดแล้วเหลือสามร้อยสามสิบเยน โอ้โห คิดว่าไม่ทันแล้วค่ะ เหลือแค่นี้เพราะว่ามันจะปิดแล้วเศร้า น่าจะเต็มไปหมดอะตอนที่ป้ายเหลืองอะดูมันหมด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  เออ อืม ยากิโซบะ ไม่ เหลือแค่นั้นน่ะ อ้าวอุ้ยมีป้ายเหลืองตรงนู้นอีกทุกคน เฮ้ย พิซซ่า ของทอดอีกไหมพี่น้ำอ่ะ
ไม่
เฮ้ย อันนี้มันน่าอีทนะ
ไม่เห็นมีอันไหนน่าอีทเราเลย กุ้งตัว
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นราคาที่ลดเหลือเท่านี้หรือว่าอย่างไร หืม ไก่ นี่ปีกไก่ น่าจะลดเหลือเท่านี้นี่แหละ ราคาตอนนี้ หกสิบบาท โอ้ ถูกเด้อ อืม เหลือแต่ไก่ทอดทั้งนั้นเลย
ลดห้าร้อยใช่ป่ะ
เฮ้ย ซูชิป้ายเหลือง
เอาไหมสุดท้ายละ
ซูชิเหรอ
ลดห้าร้อยเหลือเจ็ดร้อย
หรือเหลือห้าร้อย ต้องส่องดูก่อน
ที่ที่เนี่ยอาจจะเป็นลดห้าร้อย
อืม
จะปิดในไม่ช้าหรอ อ๋อลดเหลือเท่านี้นี่ไงเพราะว่าเพราะว่ามีอันนี้นี่ไง
มันเป็นราคาเท่านี้เลย โอ้ดูดิมันสี่ป้ายแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่
คุ้มไหมแต่ไม่มีอันอร่อยว่ะ
ป้ายเหลืองสี่ดีแล้ว แต่ปลาดิบไปแค่ปลาดิบก็คุ้มแล้ว
อันอร่อยคืออันเนี้ยป่ะ อันนี้คือปลาอะไรรู้ไหม
ปลาไหลเปล่า แค่ไม่เทอริยากิอะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรยังไม่เคยกินแบบเนี้ย อร่อยปะวะ
หน้าแฮมไง
แล้วอร่อยไหมอะ
ก็แฮมจะอร่อยไหมอะ ก็ต้องไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ แม่งแล้วจะกินไหวเหรอวะ
อืมห้าสองสิบ
อร่อยอุ้ย อันนี้คือแบบนั้นเหรอแบบดิบๆอ่ะ
ร้อยยี่สิบสามบาท แม่งโคตรถูกอ่ะ
อันนี้ร้อยหนึ่งนี่
อ
ซื้อข้าวโพดข้าวโพดอยู่ไหนเออเนี่ย
ืม ป๊าดมะเขือเทศ
ลูกโคตรใหญ่อ่ะ
เบ้อเร่อเลยอะ เท่าโอใหญ่กว่ามือ ยอดเลย อืม แซนด์วิชก็ป้ายเหลือง พี่น้ำอันนี้คืออะไร ลดครึ่งราคาเหรอ จากป้าย แน่เลย ที่มันไม่มีตัวเลขอะ
เนอะอืม
เหมือนเมื่อวานเนี่ย
ทำไมมึงไม่เขียนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะ คนเขาจะได้ไม่ต้องมานั่งแปล
เออ อืม ครึ่งราคา
อืม กูจะจำมึงไว้ รูปเนี้ย ตัวหนังสือเนี้ย
บางอันก็ยังไม่ติดป้ายเหลือง
จริงอ่ะ ที่จริงอ่ะเราจะไปซื้อของกินที่หมาดที่สนามบินเอาเหรอพรุ่งนี้เราไม่เตรียม
กะหล่ำเขาสวยเนาะ ดูดิ ข้างในมันแบบยังกับไอ้นี่แก้วเลย เอ้ยอ๋อเออใช่
เฮ้ยไม่ใช่เอออันนี้ผักกาดแก้ว
ผักกาดแก้ว
ซื้อกลับบ้าน
นี่ไงมะเขือเทศไม่ลองเหรอ
สีไม่เห็นเหมือนแล้วไม่เอาเราอย่าไปซื้อเยอะพวกมันไม่เหมาะ
ปะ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  หืม ทุกคนเขามาติดป้ายเหลืองอีกรอบแล้ว น่าจะเหลืองประมาณห้ารอบ เหลือสามร้อยสามสิบเยนประมาณแปดสิบบาท โอ้โห ยังถูกอะ ต้องโดนแล้วแหละ อือหือ เอาไหนดี หืม อันนี้ดีกว่า ลายสวย หรือว่าจะเอาอันนี้ เฮ้ย เอาอันนี้ดีกว่า โอเค นี่นะคะ ถ้าใครมาแล้วอยากอะไรแซ่บๆ มาม่า แนะนำนิชชินแบบนี้นะคะ อร่อยจริง อร่อยมาก อร่อยแบบรสคนไทย แต่ว่าเทียบกับมาม่า เทียบกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในไทยไม่ ไม่ได้ หมายถึงแบบ ไม่รู้จะเทียบว่ามันเหมือนกับรสชาติอะไร เพราะว่ามันอร่อย อันนี้ก็อร่อยค่ะน้องชิม อันนี้ก็ดีค่ะ อืม อันนี้เราซื้อห่อใหญ่กลับไทยไปไหนลองซื้อไปชิมซิ ร้อยสามสิบแปดเยน สี่ชิ้น เรามาดูโซนช็อกโกแลตกัน ว้าว ช็อกโกแลต อืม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 อันนี้เราได้ไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า หน้าตามันน่ากินมากเลย อืม ดูนี่ดิ ยอด อือหือ ดูทำรูปขนาดนี้ คนก็อยากซื้อกันพอดี โอ้ มีแต่ของน่าอีท อุ๊ย อันนี้เป็นแบบคุกกี้เหรอ Sugar free เป็นบิสกิต เป็นคุกกี้เหรอ บิสกิต อันนี้อ๋ออะไร โอ้ยมีแต่ของน่ากินดูสิ ทำรูปขนาดนี้ อืม อันนี้ได้ไปเยอะเลย sugar free เอาไปฝากแม่ แม่กินได้แน่ เนี่ย บิสกิต ไม่มีน้ำตาล อุ๊ย อันนี้เคยเห็นที่เซเว่นที่ไทยมีนะ ซื้อไปลองชิมดีกว่า หวานไหมเนี่ย โอเค เอาถุงเล็กไป โอเค ตอนนี้ได้ แค่นี้ ซื้อไม่เยอะนะทุกคน พรุ่งนี้จะต้องเดินทางกลับแล้ว โอ้ย ช็อกโกแลตบาร์ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย ยอด น่ากินไปหมดซะทุกอย่าง ทุกสิ่ง อือหือ ดูโลเขาสิ ครีมจุกๆ สุดยอดเลย โอ้โห เครป อือหือ สุดๆไปเลย อันนี้เป็นเครป เลมอน อันนี้เป็นเครปกล้วย น่าอีทจัง อือหือ อันนี้จะอร่อยไหมอะ สองร้อยเยน อันนี้เป็นโซนพวกเจลลี่ พุดดิ้ง ว้าย น่ากินแล้วก็มาโยเกิร์ต โอเค ไปกันต่อดีกว่าค่ะ อือหือ อันนี้เป็นโซนถั่วนะคะ ถั่วต่างๆ มีเผือกปักอ้า เม็ดมะม่วงหิมพานต์ มีแบบ mix ถั่วด้วย แล้วก็มีอัลมอนด์ อือหือ ถั่วลิสงก็มีค่ะ นี่ถั่วอะไรอะ black soybean ถั่วดำ แมคคาเดเมีย วอลนัท วอลนัท แม่เป็นถั่ว lover นะคะ ต้องซื้อกลับไปให้แม่ดีไหม อยากซื้อไปแต่ว่า อืม มันหนัก อัลมอนด์ ห้าร้อยสี่สิบแปดเยน อืม เท่าไหร่อ่ะ ร้อยกว่าบาท ได้ได้อยู่เนาะ สองร้อยสามสิบกรัมเนี่ย ลองเอาไปดูสักหนึ่งอันก็พอ เพราะน้ำหนักกระเป๋ามันจะเกินแล้ว อื้อหืออันนี้รูปน่ากินมาก sour cream หัวหอมแบบ ทำแพ็กเกจได้แบบน่ากินสุดๆอะไม่เหมือนของบ้านเรามันจะแบบ อืม ดูจากสีเอาแต่อันนี้แบบ sour cream หัวหอมเลย อันนี้พิซซ่า อุ๊ย เอาไปลองดีกว่า กี่บาทวะ อุ๊ยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาท อุ๊ยมันน่า eat ดูสิ พิซซ่าแบบชีสเยิ้มๆ ใครจะอดใจไหวเล่า อันนี้เป็นสเต็กไม่เอาเอาแค่สองอันพอ กระเป๋าเต็ม เอาไปอีกจะมีที่ใส่ไหมคิดว่า สามร้อยยี่สิบเอ็ดเยน เอาไปเถอะ ต้องมีถือไปจนได้แหละ เนี่ย อันเนี้ยอร่อยเนาะ
อร่อย ใช่ไง
ถูกด้วยสามร้อยยี่สิบแปดเยนอะชีสอะไรจะต้องถูกขนาดนี้
มันลมควันอ่ะ แต่มันเนี่ยมันบอกแบบนี้ไงนี่ก็แบบ
ไม่ถึงร้อยอะได้ตั้งเยอะ ที่บ้านเราชีสแพงจะตาย
แยกชิ้นด้วยอันเนี้ย
อันนี้แบบ candy
เฮ้ยยี่ห้อนี้แหละวันนั้นดูอยู่ที่นู่นแหละที่
อืมอันนี้เป็นแบบอะไรอะ ชีสอะไรอะ
บาร์เหรอกินเล่นน่ะเหรอ
แต่น่าจะหวานนะ
ชีสหรือเนยเออมันเป็นแบบอันนั้นน่ะนะเนี่ย
อืม
ไม่ชอบอ่ะคาดหวังว่าชีสต้องมันมันเค็ม
อืม เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเป็นชีสสำหรับคนที่ อาจจะไม่ชอบชีสเค็มมันนะ อันนี้มันเป็นแบบกินไปแล้วมันมีความรสแบบนี้เลย รสบลูเบอร์รี่รสอะไรแบบเนี้ยมันหวาน เป็นเมลอน เป็นกล้วย
ๆเป็นเป็นเนี่ยชื่อมันอ่ะเนี่ยเป็น dessert อ่ะ
อืม dessert เป็นของหวานละ
ใช่
อืม อันนี้ไปกินกับเบียร์
อยากได้ปะ
หู
เงินเหลืออยู่ว่าเอาเถอะ
แต่แบบฉีกก็ลองกินแล้วไม่อร่อย ไม่ค่อยชอบเลย texture มันอะแข็ง
ทิ้งไว้เลยนะอันนั้นอ่ะไม่ได้ชิมด้วยเลย
แข็งกับแบบไก่ฉีกอะไม่อร่อยหรอก
เผื่อชอบทำไงวะ
เฮ้ย นี่ไงนมแดง
นี่ไงมียี่ห้ออื่นด้วยนะเนี่ย อันนี้แพงไหมแพงเหมือนกันเลย
ไหน
อืม นี่คืออะไรวะเนี่ยโคตรแพงอ่ะ
เอออร่อย เหรอ
ร้อยกว่าบาทอะคืออะไรอ่ะ
ไม่นิดเดียวเอง อะไรไม่รู้
อืม
Cheese and Kazunoko
นะ
come together please enjoy อ่านไม่ออก
เนี่ยเมื่อกี้เราบอกยังนะว่าเนี่ยอะไร เนี่ยอะไรลมควันเนี่ยเหมือนกินมินิค็อกเทลเลย
อร่อย อืม อร่อยนะ กินเล่นได้ โอ้ย ศูนย์รวมชีส โอ้ โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย blue cheese ไหม
อันนี้ถือขึ้นเครื่องได้ใช่ปะ
หน้าตาเน่ามากเลย
ควรถือขึ้นเครื่องแล้วแบบเนี้ยเนาะ
ใช่ ชีสอะอันนี้อร่อยไหมอ่ะ
สอง
อืม หน้าตาดีนะ
ฮะ อืมมันก็เหมือนอันนั้นที่เจนซื้อมานั่นแหละที่มันเป็นตอนเดียวอ่ะ
เฮ้ย อันนี้บลูชีสแบบหั่นแล้ว กินได้เลยกับไวน์
กับกินกับชีสบอร์ดวันนี้ทำชีสบอร์ดกินไหม
เหรอ
ซื้อแครกเกอร์ซื้อผลไม้อะเหรอ
จะขี้หรือเปล่า
เจอ
นี่ มุมชีสมีบิสกิตขายพอดีเลย เผื่อใครที่จะทำ cheese board ได้ไม่ต้องไปเดินหาว่าบิสกิตอยู่ตรงไหน แต่เหมือนมีแค่อันนี้อันเดียวเลย อุ้ยเขาจะปิดสี่ทุ่มไหมเนี่ย ตอนนี้ประมาณสามทุ่มครึ่งแล้ว
เออใช่ ใช่หมดแล้วเด้อเหรอ
ต้องรีบไปแล้ว เราต้องรีบไปแล้ว น่าอีท เฮ้ย เป็นทำเป็นรูปเคฟเลย
ไอติมยี่ห้อนี้นะ
แพ็กเกจอะ อร่อย
กินเลยอร่อยทุกแท่งที่จริงอยากลองอันเนี้ยเจนเอาปะ
สตรอเบอรี่เหรอ มันเป็นไอซ์หรือเปล่า
มันเป็นสตอกับบลูเบอร์รี่อ่ะ มันเขียนบอก
อืม
เอ้ยไม่ใช่บลูเบอร์รี่ แท่งเล็กๆเอง
อืม อัลมอนด์
แต่เป็นยี่ห้อที่ไม่คุ้นเคยเลยอ่ะ
แม่มน่าอีทละอันเนี้ย กินนี้ดีกว่ามั้ง
โอ้
เคยกินยัง
ยัง คิดว่ามันยังไงก็อร่อยก็อร่อยก็เลยเลือกจากหน้าตา
นี่ของอร่อยค่ะ
The best อ่ะ
ของแท้
ให้เป็น the best แต่อันเนี้ยเจนยังไม่เคยชิมเลยอร่อย แต่อาจจะสู้อันนี้ไม่ได้ใช่อันนี้อร่อย
เนี่ยเหรอ
มันก็คือแป้งกรอบๆนั่นแหละแล้วนุ่มๆแล้วมี
อืม อืม เคยกินโคนหรือยัง
ท็อปข้างใน คนกินวันนั้นกินแต่อันเนี้ยมีที่ไทยสองสีแดงสีน้ำเงินอ่ะมีที่ไทย
อืม
วันนั้นกินแต่เป็นรสที่ไม่มีที่ไทย
เฮ้ย นี่มันอาณาจักรไอติมหมดเลยนี่ ว้าว เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกัน
ไม่มีแล้ว
อืม อันนี้เป็นแบบถ้วย
อะไรแล้วได้อะไรเต็มเลยในนั้นอ่ะ
ไหน
ในตะกร้าน่ะสาหร่ายอีกเหรอ
ขน ม
สาหร่ายอีกเหรอ
แม
ที่จริงอะอยากกินอันนี้อีกว่ะไม่งอร่อย
่ เอ สดชื่นดีนะ
แต่มันไม่มีตู้แช่แข็งไงอันนี้ก็อร่อยนะ
อืม อร่อย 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 มีแต่ของอร่อย อร่อย อร่อย
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปซื้อกินที่อะไรเนี่ยพรุ่งนี้
นี่ล่ะกินยัง
อันนี้ยังไม่เคยแต่มันแยกแท่งมันก็น่าจะมีนะตามหมาดอะแต่รสนี้มันเหมือนเหมือนกันหมดแหละ
วันนี้กินไอติมดีกว่า อันนี้ อันนี้ก็น่ากิน หรือว่าจะกินอันอัลมอนด์ดี
เดี๋ยวไปถู
อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า โอเค ไปค่ะ จ่ายเงินกัน ของอร่อยค่ะ
อร่อยมากไอติมนะนี่
อ๋อ มะนาว
ใช่
อร่อยมาก
ไม่มีช่องแข็งใช่ปะ
อืม
แค่อยากซื้อกลับไทยเลยนะเนี่ย
เปรี้ยวกินแล้วสดชื่น แต่ไม่ได้เปรี้ยวโดดนะ
ถ่ายรูปเก็บไว้
แล้วไอติมข้างในก็ไม่ได้หวาน แบบอร่อยมาก
อืม
นี่ไงได้มา นี่มีกล่องใหญ่ขายด้วย
ใช่ดิเห็นไหมขายเป็นถุงใหญ่ด้วย
แสดงว่าเขาขายดีเหรอ
ตรงนี้เป็นแพ็คใหญ่อ่ะ
อู้อะไรวะเนี่ย
หน้าตาเนาะสีเสือดูแบบ
อืม
ดูอร่อย
เฮ้ย พอนเดลิงไม่ให้พี่เอรีวิวหรอ
ฮะ
ไอติมโดนัท
แล้วมันเป็นโดนัทหรือเป็นแป้งหรือเป็นไอติมข้างในอ่ะคิดว่าที่จริงอันนี้ก็อยากลองนะแต่ว่าก็กลัวไม่อร่อยไง
ไม่รู้ ดูสิ อืม
จัดเต็มเหรอวันสุดท้ายพรุ่งนี้มันไม่ได้แล้วไงมันหมดอ่ะ
เอ้ย เฮ้ยซีโร่ โอ้ยมันจะละลายไหมเนี่ย
ก็นั่นน่ะดิ ช็อกโกแลตเนาะ
อืม
โดไม่น่าจะเป็นไอติมทั้งหมดแหละไป
ไป เดี๋ยวละลาย
ห้าสิบร้อยอ่ะร้อยเดียวเอง
ไปจ่ายเงินกันค่ะ เป็นจ่ายด้วยตัวเองอีกแล้วค่ะ มานี่ทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองเลยนะ ไม่ว่าจะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตจะเติมน้ำมันจะอะไรก็แล้วแต่ โอเค กด แล้วก็เอาถุงมาเอง
Welcome. Please scan your first item.
แล้วก็สแกนจ่ายได้เลย
เนี่ยเขาให้ วางแบบเนี้ยไงใช่ไหม
one hundred eighteen yen.
อ๋อ เฮ้ย ไอติม เอาออกไว้เถอะ
เออ
one hundred eighteen yen. two hundred ninety-eight yen.
อืม พี่เอเห็นยังพอนเดลิงอ่ะ
เห็นแล้ว
ninety-eight yen.
โอเค เดี๋ยวขอจ่ายเงินก่อนนะคะ
ninety-eight yen.
รับบทเป็นแม่ค้าค่ะ แล้วอันนี้จ่ายยังไงคะ ยาวขนาดนี้
one hundred thirty-eight yen. five hundred forty-eight yen.
โอเค โอเค แล้วก็กด finish
three thousand three hundred
pay
พึ่งนะมีเหรียญ อยู่
twenty-three yen.
แล้วก็ cash
Select pay, select type of card.
ไม่มีบาท
หย่อนไปให้หมดเลยนั่นแหละหย่อนไปหมดเลยทั้งหมดกำ นั้นอ่ะ
Insert cash.
ได้ยัง
จ่ายได้เลย โอ้ สามพันสามร้อยยี่สิบสามเยน แล้วก็ใส่เงินไปแล้วนะคะ
สามเก้าห้าแล้ว
เหลือเท่าไหร่
โอเค
ขาดเท่าไหร่
อันนี้ก็ใส่แบงค์ลงไปนะคะ เมื่อกี้เราใส่เหรียญไปแล้ว นี่
Please select one of the buttons on the screen.
แค่นี้ไม่ใช่เหรอ
ก็ของนี่มั้ง
ไม่เอาใบเสร็จ
ของพี่น้ำมั้ง
Please type your change.
อ้าวเขาก็ให้อยู่ดี อะไรวะเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ จะให้เราซื้ออะไรอีก เป็นเหมือนแป้งแข็งอะเหรอ
อืม
เดี๋ยวชิมของเจนมา
ไหน
แข็งปึ๊กเลยอ่ะ อร่อยไหม
ไอติม
ยังไม่ถึงตรงแป้งอะตรงได้แต่ตรงละลาย
อืม อื้อหือ
อืมมาเข้ากล้องนี้ด้วยอย่างที่คิดไหม
อืม
ช็อกโกแลตอร่อยแต่ข้างในก็หวานเหมือนที่เคสอ่ะ อือหือ
นี้ลองไหม
โคตรเลย
เคฟ
อืม
เดี๋ยวของตัวเองเละอยู่
ปึ๊ก
ของ
มันแค่บอลเดือแช่แข็งใช่ไหม
ใช่
แข็งปึ๊ก
อันนี้ก็เป็นเค้กแช่แข็งเหมือนกันไม่ไม่นี่เลยอ่ะ
แบบ
ไม่ค่อย work เลยอ่ะอืมเอาปากงับไปแล้ว อืม
เฉยๆของเจนอร่อย
อืม อืมวันสุดท้ายไม่อร่อยเลยอ่ะ
อืม เอ้า
อืมร่วงอะดิ กินไหม อืมข้างในคนนุ่มนิ่มเลยแบบ creamy อ่ะไม่ได้เป็นเกล็ดน้ำแข็งใด
อืมแต่ข้างนอกไม่ได้เป็นกรอบนะทุกคนไม่ได้เป็นช็อกโกแลตกรอบ เป็นแบบ
ๆตรงนี้อันเฉย
ไม่กรอบอะ ซอส เคลือบแบบเหนียวอะเคลือบแบบช็อกโกแลตอะที่ไม่แข็งตัว อืมอร่อยอร่อย
ๆอันนี้อร่อย
ปิดแล้ว AEON Max Value Supermarket ปิดเร็วนะสามทุ่ม สาขาที่ นาริตะ ไปแล้วนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ ไปเก็บกระเป๋าเพื่อเตรียมตัวกลับไทยก่อน บ๊ายบาย